กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับผมในที่สุดอุปกรณ์เซนโยนะครับผมก็เข้าไทยเรียบร้อยแล้วครับโดยตัวละครที่เข้ามาครับผมมีทั้งหมด 9 ตัวดังต่อไปนี้เลยครับก็คือเปโกลินนะครับผมโคโคโรครับผมแคลนะครับผมยุยนะครับผมเลเยโริคุรุมิซาเลนและก็โนโซมินะครับผมทั้งหมด 9 ตัวละครนะครับเลยต้องบอกเลยนะว่า 9 ตัวละครที่เข้ามานะครับผมระดับเซนโยเนี่ยก็มีความเก่งกาจกันต่างออกไปนะครับดังนั้นเนี่ย การที่เรามีทรัพยากรจำกัดครับผมเราเลยจะมาทำการทำคลิปนะครับผมแนะนำนะครับว่าตัวละครตัวไหนครับผมควรทำเซนโยก่อนนะและตัวละครตัวไหนครับผมพอมีเซนโยขึ้นมาแล้วเก่งขนาดไหนนะครับผมรวมถึงการใช้งานครับผมของตัวละครตัวนั้นกันนะครับว่าตัวเนี้ยเวลาพอมีเซนโยแล้วมันจะกลายเป็นแบบไหนนะหรือต้องเล่น up level แค่ไหนนะครับโอเคว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมโดยตัวละครตัวแรกของเราครับผมก็คือเปโกลินของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับผมเปโกลินของเราเนี่ยพอมีเซนโยแล้วเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเซนโยครับผมของเปโกลินนะครับโดยอย่างแรกนะผมขออธิบายครับผมความสามารถของเซนโยของเปโกลินก่อนนะครับเปโกลินครับผมพอมีเซนโยขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะให้ผลดังต่อไปนี้ครับก็คือเพิ่มพลังป้องกันเวทนะครับผมระดับกลางนะจากนั้นจะทำการเด้ง HP ตัวเองอย่างมากนะครับผมซึ่งตรงส่วนนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะแค่เด้งปานกลางใช่ไหมแต่คราวนี้จะเป็นเด้งอย่างมากแล้วนะครับและขณะเดียวกันครับผมจะสร้างโล่นะครับผมดูดซับความเสียหายกายภาพกับเวทนะครับผมส่งผลนาน 8 วินะครับผมในส่วนของโล่ดูดซับนะครับ buff เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมอันนี้ส่งผล 12 วินะเอาละครับโดยหลักๆนะเรามาดูความสำคัญกันดีกว่าครับผมความสำคัญนะครับผมความน่าทำอุปกรณ์นะครับให้ไปเลย 4 ดาวครับระดับการอัพนะครับผมเลเวลอุปกรณ์นะก็คือ max ครับผมหรือก็คือเลเวลสูงสุดไปเลยนะครับข้อมูลครับผมเก่งขึ้นทันทีนะเมื่อได้รับผลจากการใส่เซนโยอย่างชัดเจนนะครับนะและก็เป็นการชวนให้กับปาร์ตี้ครับผมและก็เปโกลินเนี่ยก็เป็นตัวละคร 6 ดาวช่วงต้นๆเลยนะครับสามารถใช้ได้ยาวได้เลยนะสำหรับใครที่ต้องการแท้งดีๆนะครับผมเปโกลินครับผมเป็นตัวแรกเลยนะครับเซนโยเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของเพิ่มพลังป้องกันนะที่ดีมากนะครับนะก็ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เปโกลินหนาๆครับผมก็รับประกันเลยว่าดันเซนโยครับผมให้ max ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของเปโกลินนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวละครถัดไปครับผมนั่นก็คือโคโคโรของเรานั่นเองนะครับ โคโคโรของเรานะครับ อันนี้ก็คือโคโคโรนะครับ โคโคโรครับผมก็มีผลดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวอ่ะนี่โคโคโรนะครับโคโคโรนะอย่างแรกเลยพอมีเซนโยครับผม skill ก็จะกลายเป็นดังต่อไปนี้ครับก็คือโจมตีตัวละคร1ตัวนะด้วย damage ปานกลางจากนั้นจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองปานกลางครับผมและจากนั้นทำการเด้งเกจ TP ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอ่ะซึ่งเอาอย่างแรกเลยนะครับผมนะก็คือ buff เพิ่มพลังโจมตีครับผมของโคโรเนี่ยตรงส่วนนี้จะส่งผล 12 วินะครับแล้วก็การเพิ่มเกจครับผมในส่วนนี้ของโคโคโรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะครับผมประมาณทีละ 15 นะครับนะก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะส่งผลนะครับผมทำให้โคโคโรเนี่ยที่มีปัญหาเรื่อง UB ที่ออกมาช้านะครับผมก็คราวนี้ก็ออกมาไวแล้วนะครับ มา เรามาดูความน่าทำครับผมโคโคโรเอาไปเลย 3 ดาวนะครับโดยระดับการอัพอุปกรณ์ครับผมโคโคโรจะมีทั้งหมด 2 แนวนะแนวที่ 1ครับผมก็คือการอัพนะครับผมให้เป็น level max สูงสุดนะครับผมใช้เป็นการป้องกันนะซึ่งผมอาจจะเล่นนะครับผมในส่วนของข้อนี้ครับ2ครับผมก็คือจะใช้แค่เลเวล1ครับผมใช้เป็นสาย sup นะครับใช้ในการ heal ปาร์ตี้ซึ่งไอ heal ปาร์ตี้ตรงส่วนนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันหมายถึงโคโคโรตอนล่าง 6 ดาวนะครับเพราะว่าโคโคโรพอล่าง 6 ดาวแล้วเนี่ย skill ท่าไม้ตายของโคโคโรจะถูกเปลี่ยนจาก heal ตัวเองจะเป็นการ heal ให้ปาร์ตี้แล้วนะครับถามว่าพี่ครับผม 6 ดาวมันอีกนานเลยใช่เหรองั้นใช้ตอนนี้ได้ไหมคือถ้าถามว่าเอาแบบล่างตอนนี้เนี่ยนะก็คือจะเป็นการ buff นะครับผมให้ปาร์ตี้ให้ skill ครับผมเพิ่มความไวเพิ่ม buff นะจะเป็นแค่นี้เท่านั้นนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าจะใช้ข้อไหนเนี่ยโดยส่วนตัวผมจะเลือกใช้ข้อนี้นะส่วนถ้าเกิดใครมานะครับผมในช่วงที่ร่าง6ดาวเข้ามาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลือกข้อ2กันเพราะว่าโคโคโรเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหน้าที่ sup ปาร์ตี้ได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อ่ะข้อมูลครับผมอย่างที่ผมบอกนะช่วยทำการให้เร่งเกจครับผมทำให้สามารถใช้ UB ได้ไวขึ้นครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้เป็นจุดอ่อนของโคโรจริงครับเพราะว่าโคโคโรเกจ TP นะครับผมเด้งช้ามากครับนะและก็การที่มีความสามารถในการเด้งเกจ TP ที่ไวขึ้นขนาดนี้มันทำให้เป็นการชนให้ปาร์ตี้ได้นะครับผมและก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้ยาวครับผมจนล่าง 6 ดาวเข้ามานะครับอันนี้ก็คือในส่วนของโคโคโรนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับผมก็คือนั่นนอนครับผมก็คือแคลของเรานั่นเองนะครับแคลของเรานะครับผมมาดูกันนะครับผมพอมีเซนโยแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือแคลนะครับ แคลของเราเนี่ยคือต้องบอกเลยนะพอมีเซนโยแล้วจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับก็คือทำการโจมตีตัวละครศัตรู1ตัวด้วย damage เวทปานกลางครับผมหลังจากนั้นตัวละครนะครับผมที่เราโดนนะบริเวณรอบๆนะครับผมจากนั้นก็จะโดนเวทครับผมลงเล็กน้อยครับผมจากนั้นทำการลดพลังเกราะป้องกันนะครับผมป้องกันเวทลงอีกเล็กน้อยนะครับคือต้องบอกเลยว่าไอ้เล็กน้อยตัวส่วนนี้เนี่ยมันก็เล็กน้อยจริงๆนะครับผมนะค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะน่าพิศวาสเท่าไหร่นะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีตัวละครหลายๆตัวนะครับผมที่มีความสามารถในการลดพลังป้องกันที่ดีกว่านะอย่างเช่นตัวของนานากะนะครับผมที่เข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยตัวของแคลเนี่ยครับผมพอมีเซนโยเข้ามานะครับผมแต่ดันมีนานากะเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวแคลนะครับผมไม่น่าใช้นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเลือกให้หลายๆคนที่ยังไม่มีนานากะนะครับผมหรือประมาณว่าแคลเนี่ย level max แล้วและนานากะยังเป็น1-2 ดาวอยู่นะครับก็คิดว่าทำแคลขึ้นมาก่อนนะครับนะดังนั้นเนี่ยความน่าทำอุปกรณ์ของแคลนะครับผมก็อยู่ที่1ดาวนะครับ1ดาวเลยนะครับคือประมาณว่าไม่น่าใช้เลยนะครับนะ ไม่น่าใช้อย่างนี้นะครับผมการอัปเกรดอุปกรณ์ครับผมเป็นระดับ max สูงสุดนะครับผมอัพเป็น max เพื่ออะไรครับผมเพื่อเอาแค่ค่า stat เท่านั้นนะครับนะเสียเงินไปตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมแต่ดันได้แค่ค่า stat นะครับเรียกว่าเป็นการอัพที่โคตรไม่คุ้มเลยนะครับนะก็สำหรับขั้นไหนที่อวยน้องแคลนะครับผมก็สามารถนี่จะปั้นน้องขึ้นมาได้นะแต่ต้องยอมรับนะครับว่า มันเทียบกับนานากะแล้วผมไปใช้นานากะยังมีประโยชน์กว่านะครับนะ ไหนๆก็นานากะเนี่ยก็คือจะใช้ยาวแล้วนะครับผมนะก็ปั้นนานากะมาดีกว่าดังนั้นแคลก็ไม่ค่อยจะอยู่ทางเลือกเท่าไหร่นะครับถามว่าพี่อนาคตแคลมี6ดาวนะครับ6ดาวแคลก็ถามว่าเก่งไหมนะครับผมแต่ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับผมสักพักฮัตสึเนะ6ดาวเข้ามาก็ตบแคลหายไปจากวงจรอีกเช่นเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยแคลก็เลยกลายเป็นว่าตัวละครเนี่ย เอามาแก้ขัดมากกว่านะครับนะไม่ค่อยได้ใช้จริงๆจังๆนะครับนะต้องบอกว่าต้องขออภัยครับผมนะน้องแคลจ๋าพี่ขอโทษนะแต่พี่ไม่รู้จะเชียร์น้องยังไงให้มันขึ้นจริงๆนะครับนะโอเคนะครับผมแคลนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมแคลนะครับอ่ะจบจากแคลแล้วนะครับผมทีนี้เราก็มาเริ่มต้นที่ยุยกันดีกว่านะครับ อ่ะยุยนะครับ อ่ะยุยนะครับ ยุยพอมีเซนโยแล้วเป็นยังไงมาดูกันดีกว่านะครับ อ่ะ ยุยนะครับผมพอมีเซนโยแล้วนะครับผมความสามารถก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะ Flower Shot นะครับผมก็โจมตีศัตรู1ตัวด้วย damage เวทปานกลางนะครับผมจากนั้นตัวละครตัวนั้นจะทำการลดพลังโจมตีกายภาพลงเล็กน้อยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า Flower Shot ของยุยเนี่ยก็คือเป็น skill โจมตีอยู่แล้วนะแต่ไอ้ลดพลังโจมตีกายภาพลงเล็กน้อยเนี่ยมันเล็กน้อยจริงๆนะส่งผล12วินะครับนะคือต้องบอกเลยว่าไม่ต่างกับน้องแคลเราเลยนะครับผมสำหรับ ยุยของเรานะครับนะยุยของเรานี่คือแหม ระดับความน่าทำอุปกรณ์ก็เอาไปเลยนะครับผม1ดาวนะครับ1ดาวเลยนะและแน่นอนครับผมการที่ตัวยุยนะครับผม ทำเซนโยขึ้นมาเนี่ยทำให้พลังป้องกันของยุยครับผมสูงขึ้นนะครับผมทำให้การใช้ในส่วนของฮิวนะครับผมซึ่งเป็น Union Burst ของยุยเนี่ยยิ่งใช้ยากเข้าไปใหญ่ครับผมดังนั้นเนี่ยยุยก็เลยพุ่งตรงว่าพออัพขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เอาเป็นแค่เลเวล1แหละครับอยู่เหมือนเดิมนะครับนะตามนั้นนะครับยุยของเรานะก็คือการอัพเนี่ยก็คือเอามาแค่เลเวล1นะครับเอามาแค่ ability ลดพลังโจมตีนะครับผมซึ่งก็ไม่ค่อยจะเห็นผลต่างให้กับการใส่อุปกรณ์สักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็เป็นการเพิ่มพลังป้องกันอีกทีทำให้ยูบิวขึ้นช้าครับผมต่อให้ยุยมีร่าง6ดาวมาก็ยังไม่ค่อยนิยมใส่กันนะครับนะดังนั้นยุยก็เอาไปเลย1ดาวนะครับผมนะเผาน้องสักขนาดนี้ก็คงไม่มีอะไรพูดมากมายนอกจากโกเมเนะยุยนะครับนะ ต้องขออภัยครับผมสำหรับยุยจังของเรานะครับนะก็คือมันไม่ต่างกับน้องแคลของเราเลยนะครับคือโคตรไม่น่าทำเลยนะในส่วนของยุยนะครับ อ่ะหลังจากเผายุยเสร็จแล้วเอ้ยไม่ใช่หลังจากเชียร์ยุยเสร็จแล้วนะครับโอ้โหพี่นี่เรียกว่าชุยเหรอนี่เรียกว่าเชียร์เหรอเนี่ยอ่ะเรามาดูตัวละครถัดไปครับผมก็คือเลซามะนะครับ เลซามะนะครับผมหรือต้องบอกเลยว่าเลเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมในการได้รับผลจากการอัปเกรดในส่วนของเซนโยตัวนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อ่ะเซนโยของเลครับผมพออัปเกรดขึ้นมาแล้วทำอะไรได้นะครับผมก็คือโจมตีตัวละคร1ตัวนะครับผมด้วย damage ปานกลางจากนั้นทำการลดพลังป้องกันลงเล็กน้อยนะครับโดย debuff ตรงส่วนนี้จะส่งผลนะครับผมนานอยู่12วินะครับนะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับนะ เอาจริงๆแล้วแค่มี skill ลดพลังป้องกันเนี่ยก็ถือว่าน่าใช้แล้วนะครับผมและเลก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พอมีร่าง6ดาวเนี่ยก็ถือว่าจะโกงทันทีนะเรามาดูระดับความน่าใช้นะครับผมน่าทำอุปกรณ์ก็เอาไปเลยครับผม4ดาวนะครับนะแล้วก็ระดับการอัพอุปกรณ์ครับผมก็คือ level max ครับผมก็คือสูงสุดนะครับ อย่างที่บอกครับผมก็คือข้อมูลเนี่ยก็คือช่วยลดเกราะป้องกันกายภาพครับผมนะที่ได้แล้วก็เอาค่า stat ครับผมที่มาจากอุปกรณ์ครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้ยาวครับผมเพิ่มในส่วนของ HP นะครับผมกับพลังโจมตีนะในส่วนนี้นะครับผมนี่ก็คือในส่วนของเลนะครับ อันนี้ก็คือเลนะต่อไปครับผมก็เป็นตัวละครโยรินะครับ โยริครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ถือว่าเก่งมากครับผมในส่วนของเซนโยนะครับมาเซนโยของโยริครับผมส่งผลประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยนะก็คือ skill ครับผมโจมตีเป้าหมายตัวละคร1ตัวด้วย damage ใหญ่นะครับตอนแรกเมื่อก่อนเป็นแค่ damage กลางนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น damage ใหญ่แล้วนะครับผมจากนั้นตัวละครศัตรูโดยรอบๆครับผมจะโดน damage เล็กนะครับผมตามไปด้วยนะก็คืออัดแรงไม่พอครับผมยังส่งผลต่อตัวละครศัตรูโดยรอบนะครับผมเป็นการอัดขึ้นนะ อย่างแรกครับผมก็คือ skill โจมตีนะครับผมแรงขึ้นแน่นอนนะความน่าทำครับผมอุปกรณ์นะครับผมของโยรินะครับผมอยู่ที่ระดับ4ดาวนะครับนะ แล้วก็การอัพครับผม อุปกรณ์ก็คือ Level Max ครับโดยอุปกรณ์เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตี critical ครับผมนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากครับผมนะทำให้การโจมตีของฮิโอริครับผมแรงขึ้นนะ ด้วยความสามารถในการเพิ่ม stack ในส่วนของการโจมตีกับ critical นะครับเพิ่มความแรงข้อมูลก็คืออย่างที่บอกนะก็คือเพิ่มความแรง skill ครับผมส่งผลศัตรูโดยรอบนะครับผมและก็ใช้ยาวครับผมจนกว่าร่าง6ดาวจะมาครับผมพอร่าง6ดาวมาก็เปลี่ยนเป็นโกงทันทีนะครับในด้านนี้นะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือฮิโอริครับผมสามารถใช้ยาวได้นะครับ โอเคหลังจากฮิโอริแล้วนะครับผมเราไปดูตัวละครคุรุมิกันนะครับ คุรุมินะครับผมก็เป็นร่างธรรมดานะ นะครับผมคุรุมินะครับร่างธรรมดานะครับ ส่งผลของเซนโยนะครับผมของคุรุมินะก็กลายเป็นดังต่อไปนี้ครับผมทำการ buff เพิ่มนะครับผมพลังป้องกันกายภาพและก็ป้องกันเวทนะครับผมระดับกลางนะเมื่อก่อนเป็นระดับเล็กครับผมแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นระดับกลางแล้วและจากนั้นก็จะทำการเด้งเกจค่า TP ขึ้นมานะครับผมก็เด้ง50แหละนะตามนี้เลยนะครับ โดยต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครของคุรุมิเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครนะที่น่าทำนะครับผมในส่วนของเซนโยมากความน่าทำของเซนโยคุรุมิครับผมก็คือ3ดาวนะครับการอัพเลเวลอุปกรณ์ครับผมก็คือ level max สูงสุดนะครับโดยเซนโยเนี่ยจะเพิ่มครับผมในส่วนของ HP นะครับผมกับพลังป้องกันกายภาพป้องกันเวทนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่าที่ค่อนข้างจะสำคัญ ข้อมูลครับผมก็คือช่วยเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมและเด้ง HTP ให้กับปาร์ตี้เชื่อ และก็มีความสำคัญอย่างมากครับผมในการลง arena นะครับ ถามว่าอ่ะแล้วคุรุมิลง clan battle ได้ไหมความจริงคุรุมิลง clan battle ได้นะเพียงแต่ว่าบอสมันไม่ค่อยจะติด stun เท่าไหร่ครับผมและ damage ของคุรุมิมันก็ไม่เยอะครับผมดังนั้นหน้าที่ของคุรุมิในการลง clan เนี่ยก็น่าจะเป็นแค่การเพิ่มพลังป้องกันกับการเด้งเกจ TP เป็นหลักมากกว่าซึ่งมันเสียดายนะครับมันเสียดายตำแหน่งไงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเทียบแล้วไปลง arena นะครับผมจะสามารถดึงศักยภาพของคุรุมิได้เต็มที่ครับเพราะว่าคุรุมิเนี่ยมี skill stun เยอะมากนะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าช่วยปาร์ตี้ได้ดีนะครับผมและก็เป็น sub tank ได้แจ่มด้วยนะคอยเด้งเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมและก็คอย stun ศัตรูด้วยนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งนะดังนั้นคุรุมิเนี่ยจะถือว่าเป็นตัวละครโดดเด่นใน arena นะ ก็ถ้าใคร ต้องการจะใช้ครับผมลง arena นะผมแนะนำเลยครับผมคุรุมิเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะที่ไม่ควรพลาดนะครับผมในการทำเซนโยขึ้นมานะครับ นี่ก็คือคุรุมินะครับต่อไปครับผมก็คือซาเลนนะครับ มามาซาเลนของเรานะครับ ซาเลนนะครับ ซาเลนนะครับผมพอมีเซนโยขึ้นมาแล้วนะครับผม ความสามารถก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีศัตรูบริเวณด้านหน้าทั้งหมดครับผมด้วย damage ปานกลางนะครับและ HP ซาเลนยิ่งเหลือน้อยเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่งเยอะขึ้นตามไปด้วยนะมีการเปลี่ยนแปลงครับผมก็คือ damage skill ของซาเลนนะครับผมตอนแรกจะใช้แค่เล็กน้อยนะครับผมแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นปานกลางแล้วนะครับผมและเพิ่มความสามารถเมื่อซาเลนเลือดยิ่งลดน้อยลงเนี่ยก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะคิดในส่วนของค่า Max HP ของซาเลนนะครับผมกับ HP ปัจจุบันตรงส่วนนั้นนะยิ่งง่ายๆก็คือยิ่ง HP นะครับผมของซาเลน Max HP ของซาเลนเนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับผมเราก็จะสามารถทำนะครับผมยิ่งและปัจจุบันเนี่ยเลือดเราเหลือน้อยเนี่ยก็จะยิ่งตีแรงขึ้นตามไปด้วยนะก็อาศัยช่องผลต่างครับผมในส่วนของ Max HP นะ ก็ มาดูครับผมความน่าจะทำของซาเลนครับผมก็คือ3ดาวนะครับผมการอัปเกรดอุปกรณ์ level max นะครับผมอัดเต็มได้เลยนะครับเพิ่มความแรงของ skill นะครับผมเพิ่ม Max HP ครับผมซึ่งแน่นอนครับผม Max HP ตัวส่วนนี้มันใช้ในการออกท่า Union Burst ของซาเลนด้วยนะครับผมทำให้ซาเลนเนี่ยสามารถออก skill ได้แรงขึ้นไปอีกทีด้วยนะ นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของซาเลนครับจัดว่าน่าทำอีกตัวละครหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็คือตัวละครของโนโซมินะครับ โนโซมิน่าทำไหม คือต้องบอกเลยว่าโนโซมิเนี่ยเป็นตัวละครที่เราใช้บ่อยมากนะครับนะปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ โอเคครับ โนโซมินะครับผมพอมีเซนโยแล้วทำอะไรได้บ้างครับผมโจมตีใส่ตัวละครทุกตัวนะครับผมบริเวณด้านหน้าด้วย damage เล็กน้อยครับผมจากนั้นจะทำการติด stun นะครับผมและลดพลังโจมตีกายภาพลงเล็กน้อยนะครับคือต้องบอกเลยว่าตรงส่วนนี้เนี่ย ถามว่าน่าทำไหมนะครับผมให้แค่2ดาวเท่านั้นนะครับนะโดยการอัพนะครับผม อุปกรณ์เนี่ยก็คือ level max สูงสุดนะเพื่อที่เราจะเอานะครับผมในส่วนของค่า HP ครับแต่โนโซมิเนี่ยก็เซนโยนะครับผมเขาเพิ่มนะครับผมในส่วนของ พลังโจมตีกับ critical มาซึ่งไอ้2ค่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถามว่าจะเสียตังค์เพื่ออัพโนโซมิขึ้นมาไหมคือมันเอาใช้แค่ในส่วนของ HP ที่เพิ่มเติมขึ้นมาพลังโจมตีก็อย่าไปหวังอะไรมากมายกับแท้งเลยนะครับแต่ก็จะใส่ไม่ได้ก็โอเคนะครับอ่ะ ต้องบอกเลยครับผมไม่ค่อยเห็นความต่างนะครับผมในส่วนของ skill นะครับผมในการใส่อุปกรณ์สักเท่าไหร่นะ skill มีการโจมตีหลายเป้าหมายครับผมซึ่งก็เป็น skill ลดเกราะไอ้ลดพลังโจมตีนะครับผมคล้ายๆกับยุยนะแต่ของโนโซมิเนี่ยยังมีประโยชน์กว่ายุยได้นิดนึงนะครับผมเพราะว่ายุยเนี่ยเป้าหมายเดียวใช่ไหม Flower Shot มันยิงเป้าหมายเดียวแต่ของโนโซมิเนี่ยจะโจมตีใส่ตัวละครบริเวณด้านหน้านะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าตัวของโนโซมิดีกว่ายุยแน่นอนนะครับนะยุยก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเทียบกันแล้วเป้าหมายเดี่ยวยังไงมันก็สู้เป้าหมายรวมไม่ได้หรอกนะโจมตีบริเวณด้านกว้างครับผมดีกว่าเยอะนะครับนะก็ตามนี้ไปนะครับยุย โอเคนะครับ ถัดมานะครับผมก็ อย่างที่บอกครับผมการอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยเพื่อเอาแค่ค่า stat เท่านั้นนะครับนะเอาแค่นี้จริงๆนะคือถ้าเกิดยุยไม่ใช่ตัวละครที่เราใช้บ่อยเนี่ยผมก็คงจะ ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือตัวละคร9ตัวครับผมที่มีการอัพเซนโยขึ้นมาครับเดี๋ยวผมเรามาสรุปกันดีกว่าครับผมว่าตัวละครตัวไหนน่าทำบ้างนะครับโดยตัวละครนะครับผมที่น่าทำนะครับผมก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับ ตัวละครครับผมเข้ามาทำอุปกรณ์ทันทีครับผมเมื่อเข้านะครับผม เมื่อมาเข้าโอเคช่างมันเถอะนะครับก็จะมีนะครับผมมีเลเปโกลินเยลีครับผมอันนี้คือ3ตัวละครที่ผมคิดว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำทันทีนะครับเป็น3ตัวละครที่ใช้ยาวนะครับผมและก็ ทำนะครับผมทันทีนะโดยความสำคัญรองมาครับผมก็จะมี3ตัวละครครับผมก็คือมีโคโคโร่ครับผมซาเลนคูรุมินะครับและก็ ถัดมาครับผมก็คือของเหลือนะครับผมของเหลือจึงเริ่มนะครับผมก็มีโนโซมินะครับนะและก็ไม่อยู่ในสายตาเลยนะครับผมก็คือยุยกับแคลนะครับนะหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็คือตัวละครนะครับผมสรุปที่การทำเซนโยของเราของผมนะครับผมที่ตัวละครตัวไหนน่าทำนะครับผมตัวไหนไม่ต้องรีบทำก็ได้นะครับหรือบางตัวอาจจะไม่ต้องทำเลยก็ดีนะครับนะเปลืองเงินนะครับโอเคก็มีดังต่อไปนี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามให้กับทางเราด้วยนะครับผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ